คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ กระดาษทิชชู่เป็ดม่วง กระดาษทิชชู่ไอโปปิ กระดาษทิชชู่เกรดเช็ดหน้า กระดาษทิชชู่โปรยกลังนะคะ สามสิบห่อหกหิ้วค่ะ ในหนึ่งห่อนะคะจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบ แผ่น ในหนึ่งหิ้วจะมี ห้าห่อ โปรยกลังนะคะ รอบนี้นะคะมา สามสิบ ห่อค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะใครไม่ทันรอบที่แล้วนะคะ เขากำลังจัดโปรอีกทุกคนจะได้ไปจุกๆแบบนี้เลยค่ะ ตกห่อละ ห้า บาทแค่นั้นเองและเขากำลังส่งฟรี ทางร้านเขากำลังจัดโปรค่ะ ใครไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ รอบนี้นะคะ ทางร้านเขากำลังจัดโปรอีกค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้สูงขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาใครที่กำลังนะคะว่าอยากจะกระสั่งกระดาษทิชชู่นะคะยายรสแนะนำเลยนะคะ ว่าตัวนี้เขาเช็ดหน้าได้เช็ดมือเช็ดปากเช็ดนะคะ น้องสาวได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ตกห่อละห้าบาทนะคะพิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเลยนะคะ เดี๋ยวยายรสจะใส่ตะกร้าไว้ให้ค่ะ รีบหน่อยนึงนะ เขากำลังส่งฟรีก่อนที่เขาจะปรับราคาจิ้มเลยจ้า